만나서 반가워요.
네, 만나서 반갑습니다.
<laughs> 선생님, 봄에 초대해 주셔서 감사합니다.
안녕 สบายดีทุกคน คือคลิปนี้บอกเลยว่าจะเป็นคลิป vlog นะฮะ หลังจากที่บ่ได้เอาคลิปลงช่องมาประมาณหนึ่งหนึ่งหาสองอาทิตย์ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเอิญมีเซ็ง แต่ว่ามื้อนี้เนาะ <sighs> ในที่สุดเราก็จะได้ไปเที่ยวแล้วเย้ ก็คือจะไปลิ้นอยู่เมืองข้างๆ จะไปจอนจูเนาะ เพราะว่าอาจารย์อาจารย์ชวนไป แล้วก็จะมีคนในห้องจะเป็น อ่าหมู่ใน หมู่ในห้องเรียนภาษาเกาหลี เออ ก็จะพากันไปลิ้นจอนจูมื้อนี้ก็คืออาจารย์จะพาไป อืม อันนี้ก็คือเดี๋ยว อาจารย์นัดประมาณสิบโมง แต่ตอนนี้ยังบ่ฮอดเนาะแต่พร้อมแล้ว อุ้ย เดี๋ยวตั้งให้เบิ่งก่อน และนี่คือ finish look มื้อนี้ ใส่กระโปรงนะฮะใส่กระโปรงใส่บา ใส่บาแล้วก็ใส่กระโปรงเสื้อคอเต่าอันนี้ก็จะใส่คลุมแต่เขายังมี feel แบบเขายังมี feel แบบเอ่อนักศึกษาญี่ปุ่นสินะนี่อ่า หวานๆนิดนึงนะคะแล้วก็ ใส่โค้ททับ ถ้าอีดอะเปียผมผมได้แบบเห็นเห็นมันสองจุดไปทีละเปียลงมาแต่รู้สึกว่ามันบ่เข้ากับลุคเนาะก็เลยแบบปล่อยผมธรรมดาเลย คือเอิญอะตั้งแต่มาอยู่เกาหลีอะยังบ่เคยไปลิ้นเมืองอื่นหรือแบบไปโซลบ่ไปนั่นไปนี่ก็คือบ่เคยไปเลย มีแต่แบบ อยู่แถวโรงเรียนตัวเอง ถ้าสิไปก็ มีแต่ไปลอตเต้มาร์ทลอตเต้มอลล์ที่มันอยู่ในเมืองเมืองเราเองอะนะบ่เคยแบบ ออกไปเมืองอื่นเลย มื้อวานที่อาจารย์แชตมาชวนหั้นนะอาจารย์ก็บอกว่าเอิญหั้นนะมีแต่อยู่ห้องแล้วก็อยู่หอพักกินข้าวโรงอาหาร แล้วก็ไปเรียนแบบชีวิตมันวนเวียนแต่แบบนี้หั้นนะ <laughs> อาจารย์ก็บอกว่าเออออกไปลิ้นแน่อิหยังแน่แล้วมื้อนี้ก็คือ อาจารย์จะพาไปจอนจูเนาะเพราะว่า อืมจุเอิญหันจะจบเทอมหนึ่งแล้ว จบกึบหนึ่งแล้วกำลังจะขึ้นกึบสองแล้วมันก็แบบพักเรียนอืมอาจารย์ก็เลยจะพาไป โอ้ยแล้วสภาพอากาศวันนี้คือรุนแรงนะหมอกน้องหมอก แต่แต่บ่ฮู้ว่าเมืองจอนจูที่ไปอะนะมันสิหนาวเท่าเมืองที่เอิญอยู่บ่เพราะว่าตอนนี้ก็คือ หนาวมาก ทุกคนตอนนี้คือเอ่ออาจารย์มาหับแล้วแล้วก็มา <sighs> มาอีกซานก่อนแล้วค่อยไปจอนจู เพราะว่าอาจารย์หันสอนอยู่สองมหาลัย คือมหาลัยที่เอิญอยู่กับมหาลัยอีกซาน แล้วตอนนี้คือ คือมารับนักเรียนมารับนักเรียนที่อาจารย์สอนอยู่อีกซานก็คือทำอีดาคิดว่าอาจารย์ถามมื้อวานว่าอันนักเรียนนักเรียนกึบกึบหนึ่งนักเรียนกึบหนึ่งคนอื่นก็ไปนะจะโอเคบ่อันนี้ก็โอเคเพราะคิดว่า <laughs> ເພາະຄິດວ່າອ່າຈະເປັນໝູ່ໃນຫ້ອງຮຽນດຽວກັນຫັ້ນນະໃນໂຮງຮຽນດຽວກັນ ສະຫຼຸບກໍຄືກຶບໜຶ່ງຄືກັນແຕ່ຄົນລະມະຫາໄລອ່າພວກອາຈານຫັ້ນສອນສອງບ່ອນຕອນນີ້ເລີຍກໍຄືແບບອ່າຈະໄປທ່ຽວກັບໝູ່ກຶບໜຶ່ງແຕ່ຄົນລະມະຫາໄລເອິນກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຮູ້ຈັກຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເຂົາເຈົ້າຄືກັນກໍແບບອູ້ອາດຈະໄດ້ໝູ່ໃໝ່ຫຍັງຊີ້ນະກໍຕື່ນເຕັ້ນດີ ຕອນນີ້ຄືອາຈານອາຈານກຳລັງໄປຫາຮັບນັກຮຽນຄົນອື່ນຢູ່ນະຄະ
이거 안녕하세요. <laughs>
안녕하세요. 네,
이분은 강상환 선생님이세요.
네, 반갑습니다.
<laughs>
괜찮아요.
소개 소개해 주세요.
네, 안녕하세요.
이름이 뭐예요?
네,
제 이름은 디올백입니다.
네, 네, 아야톨라입니다.
아, 어디에서 왔어요?
네, 우즈벡.
우즈베키스탄에서 왔어요.
네, 맞아요.
네, 만나서 반가워요.
네, 만나서 반갑습니다.
<laughs>
어,
네, 감사합니다. 우즈베키스탄 음식 이거 이거 이름은
빵, 빵.
빵.
어, 이거 뭐야, 이름.
네, 빵.
이름 뭐야? 여기 있어요?
여기 없어요.
여기 없어요?
우즈벡 빵이에요.
아,
아,
우주
우즈벡 빵.
우즈벡 빵.
음, 여기 없어요?
아,
예, 없어요.
여기 안 팔아요?
네, 없어요.
어,
아,
맛있네요. 지금 먹, 먹어보세요.
아,
네, 소스는 이렇게.
와.
음,
아,
음, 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 어때요?
띵띵.
또 같아요.
음. 전주에 라오스 식당 없는 것 같아요.
음,
네,
태국?
응?
태국 식당에서
아, 태국 식당 있어요. 어, 어.
네.
네, 음, 라오스 음식, 태국 음식 똑같아요.
그래요?
네.
음.
어디서 왔어요?
라오스에서 왔어요.
라오스?
네.
말 잘하네.
<laughs>
하나, 둘, 셋. 여기.
찍으려면 이렇게 해야지.
<laughs> 안녕하세요.
우리 유튜브 나오지?
네, 네,
우리 유튜브 나올 거야.
네. 아, 예뻐요?
어, 예뻐요. 네,
아,
유튜브 나오니까
조금, 조금 추워요. 와.
조금 추워요.
อืม ตอนนี้ก็คือมาบ้านที่เขาเจ้าแบบแต่งชุดฮันบก แบบย้อนย้อนยุคมาเกาหลีสมัยโซซอนสินะ นี่ก็มีแบบคนโคตรหลายเลยเพราะแบบมื้อนี้เป็นวันเสาร์แน่อืมค่ะ
어, 딸르기
하나
네, 하나.
사천오백 원.
네. 네, 감사합니다.
ว้าว โอ้โห พอขึ้นมาคาเฟ่มาซันเทิงแล้วแบบอื้อวิวสวยมาก ว้าว <laughs> อันนี้คือคืออันนี้คือขึ้นมาคาเฟ่นะ อืมตอนนี้ย้ายมาอีกฝากหนึ่งกลุ่มกันข้ามกันก็คือ มันจะเป็นหมู่บ้านที่แบบเขาเจ้าจะเพ้นสีน่าฮักน่าฮักแต้มรูปใส่ฝา 이거 이거 똑 똑같아요.
아, 아니에요.
ตอนนี้คือว่ามาถนนที่มันแบบเป็นบ่อนสำหรับย่างช็อปย่างกินอหย่างเนาะคนก็คือแบบแน่นๆ จุกๆโคตรหลายเลยเนี่ยอันนี้แวะอยู่ฮ้านอันนี้แวะฮ้านเกิบเพราะว่าหมู่หมู่อยากซื้อเกิบ ทาทุกคนตอนนี้คือวาบกลับมาห้องแล้วเนาะ <sighs> มื้อนี้คือเป็นการไปเรียนที่โคตรม่วนเลย คือแบบอาจจะบ่ได้ถ่ายหยังหลายเพราะด้วยความด้วยความที่คนมันหลายแล้วเราก็แบบอยากจะดื่มด่ำกับบรรยากาศแล้วก็เราไปกับอ่าอาจารย์แล้วก็หมู่ใหม่แหน่ซึ่งแบบเป็นผู้ชายอะ get feel ปะแล้วเราจะแบบจะถ่ายรูปจะวิดีโออิหยังหน่อยหนึ่งมันก็แบบเกรงใจเกรง <laughs> หั้นแหละเกรงใจแต่ว่า <sighs> ความน่ารักคืออาจารย์อะน่ารักแบบโคตรๆแล้วก็หมู่ใหม่ที่เห็นกันมื้อนี้นะคือแบบโคตร nice โคตรดีอะคืออาจารย์อาจารย์ด้วยความที่ว่าเป็นผู้หญิงมันจะแบบเออมักถ่ายรูปแล้วอาจารย์ก็รู้ว่าเราอะเฮ็ด YouTube ตอนที่นั่งรถไปนำกันอาจารย์ก็บอกว่าเออมารินีถ่ายลงเลยเด้อแบบถ่ายลง YouTube ถ่ายนั่นถ่ายนี่ลงเลยเดี๋ยวอาจารย์สิถ่ายให้คือแบบอาจารย์คือโคตรดีอะทุกคน nice สุดๆเลยอะแบบพยายามที่จะแบบถามเราว่าถ่ายรูปบ่อิหยังบ่แบบ take care ด้วยความที่แบบผู้หญิงแบบน้องเล็กอิหยังประมาณนี้นะเป็นความทรงจำที่ดีในช่วงช่วงหนึ่งในชีวิตเราเลยก็รู้สึกแบบโหมื้อนี้ก็คือจะจดจำไว้เลยว่าเป็นมื้อที่โคตรมีความสุขเป็นมื้อที่โคตรประทับใจคือขอบใจอาจารย์ขอบใจหมู่แบบที่แบบ take care เราอะนะเออแล้วก็อาหารที่ไปกินมื้อนี้ทุกคนอุซเบกิสถานอันนี้คือหาก็เคยได้กินแล้วแบบครั้งแรกอะเออก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่รสชาติก็คือกินได้แล้วก็แซ่บเออมันแซ่บเลยแหละแล้วตัวที่มันเป็นข้าวผัดอิหยังหั้นนะมันคล้ายๆอาหารอินเดียเลยรสชาติแบบคล้ายๆกันแต่อันนี้ก็จะมีกิมมิคความแบบกินกับขนมปังแล้วตัวไอ้ที่มันเป็นแบบซีนปิ้งที่เป็นไม้อิหยังคือแบบโคตรแซ่บก็คือได้ลองไปกินอาหารใหม่ๆเนาะเออของสัญชาติอื่นประเทศอื่นก็คือโอเคเลย
우즈베키스탄 음식은 아주 맛있었어요. 저는 정말 좋아해요. 선생님, 봄에 초대해 주셔서 감사합니다. 오늘 바이바이.